โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun Blow CZ 75นะครับผมนะตัวนี้อ่ะบอกราคามือหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อราคามือหนึ่งประมาณสัก 4-5 เดือนที่แล้วมันอยู่ที่ เท่าไหร่นะ ตอนที่ของยังไม่หมดอ่ะยังมีของเข้ามาเรื่อยๆมันประมาณ 7,000 7,500ไหม ประมาณ 7,500 7,600นะครับ ตอนนี้นะครับเช็คราคาล่าสุด จาก 7,600 เป็น 8,600 แล้วนะครับ ประมาณ 8,500 8,600นะครับขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเปิดอยู่ 6,500 นะครับ 6,500 นะ CZ 75 นะครับผม 6,500 นะครับ แล้วถามว่าโอกาส ถ้ามือ2เนี่ยผมจะ standard เท่านี้นะครับนะถ้ามันเป็นตัวเข้าจังหวะช่วงที่แบบราคา คือมือ2ผมบอกเลยว่าใครรีบมีอยากจะเก็บคนเก็บไว้นะครับ เพราะปีหน้าเนี่ย ผมคาดการณ์นะว่าคง blank gun คงจะเข้าได้ แต่ก็คง ไม่กี่รุ่นนะครับในความรู้สึกผมคงไม่กี่รุ่นและราคาก็คงจะยืนพื้นเท่านี้แล้วแหละนะครับ ไม่มีโอกาสได้ลงแล้วนะครับผมนะ ลืมพูดนะครับเพราะว่าตัวนี้ 6,500 บาท 6,500 บาทนะครับผู้ซื้อมีอายุ20 ปีขึ้นไปน่าใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อ ไม่มีเก็บปลายทางและไม่รับดัดแปลงใดทั้งสิ้นเพราะมันคือ blank gun นะครับ ไม่รับดัดแปลงนะจ๊ะจุ๊บๆนะ ตัวนี้ 6,500 นะครับ ก็คือ ผมเดาว่าน่าจะเข้าได้ไม่กี่รุ่นนะครับ ก็คงจะโดนจำกัดรุ่นเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า blank gun เนี่ยมันมีเข้ามาเอาจริงอ่ะ ผมเห็น blank gun มันนานมากนะเป็นหลัก10 ปี up แล้วตั้งแต่ราคาแม่งดูดุมาก ตั้งแต่เข้ามาไม่กี่ล้านนะครับ แล้วตอนนี้ราคามัน drop ลง แล้วพอมันขยับขึ้นเราก็โทษใครบ่ได้ เพราะพวกดัดแปลงที่มันเอาปืน blank gun เนี่ยไปดัดแปลง นะครับทำให้ราคา blank gun ขยับสูงขึ้น เพราะว่าไม่คือผมกล้าพูดเลยนะว่ามันไม่มีทางลงอีกแล้ว มันจะยืนพื้นราคานี้ไปตลอดพอขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ แต่ผมกล้าพูดเลยว่ามันจะ การนำเข้า blank gun เนี่ยน่าจะโดนจำกัดรุ่นเข้านะครับนะ โดนจำกัดรุ่นเข้าแน่นอนโดยเฉพาะลูกโม่เนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้เห็นอีกแล้ว นะครับใช้คำว่าแทบไม่มีสิทธิ์ได้เห็นอีกแล้วนะเป็นไปได้สุดๆนะครับเพราะลูกโม่เนี่ยพูดตรงว่ามันคือสารตั้งต้นแห่งการดัดแปลงง่ายที่สุด นะครับลูกโม่เนี่ยโอกาสยากมาก แต่ถ้าเป็น เจ้าตัว magazine เนี่ยผมว่ายังมีโอกาสได้เข้านะครับ แต่คงจะ ได้เป็นบางรุ่นน่าจะคัดรุ่นเข้าแล้วครับ น่าจะมีการตรวจสอบเข้มขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อไปนี้ก็ blank gun ก็น่าจะ หาซื้อกันได้ปกตินะครับแต่แค่ราคามันจะไม่ปกติแล้วแค่นั้นเองนะครับผมนั่นแหละเพราะพวกเอาไปพิสดารเอาไปดัดแปลงกันจน มันเกินคำว่าปืนสิ่งเทียมอาวุธนะครับเพราะว่าเกินแบบนั้นแหละทำให้มันมีปัญหาตามมาหลายๆอย่างทำให้ หาซื้อยากขึ้นนะครับราคาเพิ่มขึ้นนะครับทุกอย่างแพงขึ้นนะครับก็นั่นแหละนะครับ มาเปิดกล่องกันนะครับผม เปิดกล่องมาก็จะมีตัวปืนแมกกาซีน2อันนะครับผมนะมาดูกันนะครับ ใครอ่ะจะเก็บนะตอนนี้คือมือ2เนี่ยหรือว่ามือ1ก็ตามผมแนะนำว่า เก็บได้เก็บนะครับเพราะว่าผมเท่าที่ผมตามข่าวเนี่ย ดีไม่ดีอ่ะอาจจะได้นำเข้าเพียงไม่กี่รุ่นเอง นะครับแล้วอาจจะได้เป็นรุ่นที่แบบ พวกท่านอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำอ่ะนะครับอาจจะเป็นรุ่นแปลกๆที่มันแบบ <laughs> ไม่รู้อ่ะผมบอกไม่ถูกแต่ความรู้สึกผมว่าแม่งไม่น่าจะได้เข้าอ่ะนะครับนะอ่ะ2แม็กนะครับผม นี่ตัวปืนนะครับเป็นยิงลายล่องสกรีนลาย CZ75B นะครับ Caliber 9 Luger นะครับ Made in Czech Republic นะครับผมแต่เป็นการสกรีนลายนะนี่ CZ USA นะครับ City KS นะครับเป็นสี เงินแต่เป็นเงินโคไม่เรียกเงินเลยนะ เป็นบรอนเงินนะครับเป็นบรอนเงินไม่ได้เงินจ๋านะครับเป็นสีบรอนเงินนะครับผมนะ 6,500 นะครับผมแล้วก็ระวังนะครับเรื่องสนิมนะครับ blank gun เนี่ย ตัวดีเรื่องสนิมเลยตัวนี้คือผมล้างความสะอาดไปแล้วนะครับเพราะว่า เขามีสนิมมานะครับแล้วก็คือล้างรอบแรกไปแล้วแหละครับแล้วก็ test ยิงไปก่อนแล้วแล้วนี่มาล้างอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขามีสนิมตรงแกน guide rod ตรงช่องด้านในอย่างเงี้ยครับก็คือต้องดูแลเขานิดนึงเนาะนะครับเล่น blank gun ก็ต้องดูแลนะครับ ตัวนี้สไลด์เขาเล็กนะครับแล้วก็ง้างนกไว้ก่อนแล้วก็ถอดให้ดูด้านในกันนะครับ เลื่อนมาแล้วมันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็ ร้อยรูเข้าไปต้องใช้หาอะไรแหย่เข้าไปนะครับแล้วเราก็ดันสไลด์กลับมาให้สุดแล้วก็จะเทอะไรตัวนี้ก็หยุดเลยนะครับ ปึ๊บ ใครได้ blank gun มือสองหรือว่าช่วงนี้ไปเก็บได้ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะราคายังไม่ได้แรงมากนะครับมือสองก็ตามจริงมันก็ไม่ได้แรงเวอร์นะในความรู้สึกผมนะแต่มันก็แอบแรงอยู่นะครับนะ ดึงซ้ายถอยหลังปึ๊บยก เลื่อนออกนะครับ ดึงมานะครับ ปึ๊บนี่คือแกน guide rod นะครับผมส่วนนี้สปริง guide rod นะครับ นะแล้วตัว body ด้านล่างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนะ อันดับแรกนะครับฉีดซิลิโคนล้างก่อน นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ใช้เจ้าตัว ไอ้นี่ล้างมาไอ้อะไรนะ ไอ้ตัวไอ้อะไรนะผมลืมอีกแล้ว WD40 ที่เป็นแบบเครื่องยนต์อ่ะอย่าไปหาใช้กันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวปืนเราฝืดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมต้องใช้ขออภัยแขนบังกล้อง ลอนสันนะครับพ่อทุกสถาบันในการล้างคราบน้ำมันนะครับในการล้างคราบสิ่งสกปรกจากเจ้าตัวปืน นะครับผม นะอ่ะขัดเลยนะครับ ล้วงไปเลยพูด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 นะครับขัด ไอ้แปรงแบบนี้ท่านหาซื้อตามร้านทุกอย่าง20ก็ได้แต่มันจะพังง่ายนะครับหาดูของที่มันแพงๆนิดนึงอะของ อะไรนะโซโลปะนะครับหรืออะไรสักอย่างที่มียี่ห้อนะครับอันนี้ผมก็ใช้ของอันนั้นอยู่มันก็เป็นแปรงหลายหัวมีทั้งแปรงทองเหลืองแปรงหัวพลาสติกนะครับแล้วก็แปรงลวดนะครับผมลองดูนะครับเพราะว่าราคามันก็ประมาณ 50-60 บาทตามร้านเครื่องมือช่างนะครับอย่าไปหาร้าน20นะอันนี้เพราะว่ามัน ผมเคยใช้แล้วแบบร้านทุกอย่าง20แหละโอ้โหแม่ง แปรงหลุยลุยมากนะครับแปรงปุ๊บแม่งขาดไอ้พวกใยแม่งกระจุยกระจายหมดเลย นะครับ กลายว่ายิ่งใช้ ไอ้ตัวแปรงแม่งยิ่ง เสื่อมสภาพนะครับเสื่อมสภาพง่ายมาก ให้ใช้หาแปรงหน่อยนะครับของอะไรสักอย่างมีห่อตามร้านเครื่องมือช่างนะครับลองไปหาเขาดู นะครับใช้แปรงแข็งหน่อยแล้วก็ขัดนะครับ ใช้โซเน็กช่วยนะครับผม นะฮะ ประมาณนี้ตัวนี้มันไม่ได้เลอะเยอะไม่ได้ลงหนานะครับแต่ก็พอมีอยู่ นะครับก็แนะนำว่าให้ สักนิดนึงนะครับต่อไปก็ลงจระบีขาวนะครับ นะ ไหนรีเช็คหน่อยสิ ปึ๊บเช็คเข้าไปอุ้ยติด อ่ะนะครับโอเคไม่มีคราบขาวแล้วนะครับ ใครจะซื้อแบงก์กันช่วงนี้เก็บนะจ๊ะ มีตังก็เก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งคือถ้าใครจะขายก็ขายได้แต่แนะนำให้ขายกับร้านนะครับไม่ต้องร้านผมก็ได้ร้านไหนก็ได้นะครับที่เขารับซื้อลองถามดูเลยก็ได้ร้านที่ท่านซื้อออกมาหรือว่าเป็นร้านที่ท่าน เรียกอะไรนะท่านที่ท่านซื้อมานะนะครับแล้วลองถามดูว่าพี่ครับรับซื้อคืนไหมราคาเท่าไหร่อะไรก็ลองไปคุยกับร้านเขาเองที่เราซื้อมาก่อนนะครับในร้านมือหนึ่งอ่ะบางร้านเขารับซื้อมือสองกันด้วยนะครับก็ลองไปติดต่อเขาดูก่อนนะครับแต่ส่วนท่านใดจะซื้อเนี่ยแนะนำให้ซื้อกับร้านนะครับถ้ามือหนึ่งเขามีอยู่แล้วถ้ามือสองท่านก็ถามร้านแล้วกันว่าโอเคครับพี่ออกไปซื้อให้ผมได้ไหมเพราะว่าหนึ่งเรากันอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราพกพาไปไหน หรือเดินทางนะครับจำเป็นแบบต้องไปยิงงานแต่งงานอะไรเงี้ยเพราะบางทีการไปยิงงานแต่งงานบวชงานมงคลต่างๆเนี่ยณตอนนี้คือแบงก์กันเนี่ยปลอดภัยสุดเพราะว่าหนึ่งไม่มีหัวกระสุนสามารถไปยิงตามงานมงคลได้เพื่อ safe นะครับลูกกระสุนอาจจะแพงหน่อยแต่ท่านจ่ายความ safe ของตัวท่านเองนะครับนะเอาปืนจริงไปยิงเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับเอาไปยิงที่สาธารณะมันไม่ควร เนาะเราก็ใช้ blank gun นี่แหละเป็นตัวแปรในการ เอาไปยิงเพื่อเฉลิมฉลองได้ตามงานมงคลต่างๆปีใหม่งานมงคลต่างๆที่เรา จะไปยิงนะครับ เพราะว่า blank gun เนี่ยเป็นอะไรที่ safe สุดแล้วนะครับแต่เวลายิงก็ แจ้งเจ้าของงานถ้ามีเจ้าหน้าที่อปพลหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในงานก็แจ้งเขาสักนิดหนึ่งเพราะว่า การเข้าใจผิดนะครับนะ นี่เลย นะครับนี่รอนสันพ่อทุกสถาบัน นะครับขัดคราบออกได้ดีนักแลนะครับ ราคากระปุกละ50 บาทขัดคราบสิ่งสกปรกได้ดีมากนะครับ ออกแบบทุกอนูรูขุมขนนะครับ รอนสันนี่พ่อทุกสถาบันจริงๆนะครับ เอาละแล้วเราก็ ยังไม่เกลี้ยงครับยังมีรอยคราบดำๆอยู่เราก็จะทำการนะครับ เพราะในอุ้ย ขออภัยนะครับสักครู่ มาขัดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคราบเขม่าเยอะนะครับ เนี่ยรอนสันแม่ง รับจบจริงนะครับรอนสันคุ้มมาก แต่ไม่ใช่ว่าล้างด้วยรอนสันแล้วท่านจะไม่ล้างด้วยซิลิโคนนะเพราะว่าซิลิโคนคือน้ำมันรอนสันมันเอาไว้ล้างคราบสิ่งสกปรกอย่างเดียวนะครับเพราะพวกคราบน้ำมันออก ถ้าท่านไปใช้ผิดวิธีก็เดี๋ยว ล้างไม่ใช่ว่าล้างรอนสันเสร็จเอาลืมลงน้ำมัน ปืนแห้งนะครับทีนี้งามครับสนิมฮะเพราะรอนสันเขาไม่ได้กันสนิม <laughs> นะครับนะเพราะมีหน้าที่แค่ทำความสะอาดเพื่อไล่คราบสิ่งสกปรกหรือสิ่งน้ำมันที่เป็นล้างออกยากเนี่ยให้มันออกง่ายนะครับแต่ก็อย่าลืมลงน้ำมันด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ปัญหาเกิดนะครับนะ นะครับ อย่าลืมนะครับเจ้าตัวห้องเข็มนะท่านลองหาซื้อ นะครับลองหาซื้อเจ้าตัว กันสมิธนะครับก็คือน้ำยาสำหรับล้างปืนจริงนะครับแบบนี้ล้าง blank gun ได้นะครับหาซื้อน่าจะมีร้าน blank gun หรือไม่ก็ Shopee Lazada ลองดู นะครับ อันนี้ผมขอเข้ามาเพราะว่า ไม่เชิงขอเขาให้มาเพราะเห็นซื้อลูกเยอะแล้วนะครับ นะเราก็ หยอดลงไปนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะฮะตรงห้องเข็มนะครับ แล้วกดนิดนึงให้มันซึมๆลงไป นะครับสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นสารหล่อลื่นแถมกันสนิมด้วยนะครับล้างห้องเข็มด้วยนะครับ เพราะมีหลายท่านทักมาถามผมว่าทำไมเข็มผมตีไม่แรงทำไมเข็มตีไม่ค่อยจะกลับ นั่นแหละครับเกิดจากที่เราไม่ล้างนะครับ เพราะว่าสนิมมันเข้าไปอยู่ข้างในของห้องเข็มแล้วนะครับผมล้างกันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆนะ เรียบร้อยนะครับต่อไปแล้วก็ลงจระบีขาวนะครับ ปึ๊บนะ แต่ถ้าเป็นปืนที่ท่านซื้อไปเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องลงนะถึงต้องลงไว้ก่อนเพราะว่าเพิ่มอัตราการหล่อลื่นนะครับจาระบีขาวแบบนี้จะไม่จับตัวเป็นก้อนนะครับไม่ว่าจะอุณหภูมิไหนก็ตามเขาจะระเหยได้ค่อนข้างดีแต่จะใช้เวลานานกว่าซิลิโคนนะครับแต่ท่านใดใช้ปืนมีน้ำยาล้างปืนจริงก็สามารถใช้ด้วยกันได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวมันจะมีปัญหานะครับ ต่อไปตัวแกน guide rod นะครับใช้เจ้าตัว จาระบีขาวทาไปได้เลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับตัวซับแรงนะครับแหมออกแบบมาได้ดีมากนะครับนะแล้วก็ทาเจ้าตัวไปที่สปริงนะครับ ทาไปได้เลยนะครับทาเสร็จแล้วนะครับ เราใช้วิธีการนะครับใส่กลับนะครับใส่แบบนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับใส่กลับเข้าไปแล้วถูกไหมเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ไม่ใช่ใส่กลับหัวกลับหางไงผม กลับหัวนะครับ ใส่เข้าไป ใส่สปริงเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัว นี่เข้าไปนะครับ ปึ๊บแล้วก็กดลง นะครับเดี๋ยว นกสับลงไม่สุดแม่นะครับต่อไปก็ใช้วิธีการดึงสไลด์ถอยหลังลงนิดนึงเพื่อให้แกน guide rod โผล่มาเห็นไหมโผล่มาแล้วนะครับเราก็ใช้วิธีการ แย่ แล้วดันสไลด์กลับให้สุดปุ๊บนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัวล็อกนี้เข้าไป ปุ๊บนะแค่นี้แล้วก็ดึงเจ้าตัวสลักออก นะจระบีขาวใส่จะใส่เยอะไปหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็ดึงมาได้เพราะบางทีมันถูไปถูมาสไลด์มันถูอย่างเงี้ยเวลาเราใส่สไลด์อ่ะมันจะเป็นส่วนเกินเล็กน้อยนะครับแต่ท่านใด แรงมือไม่แข็งแรงนะครับผมบอกเลยว่ายากมากตัวนี้ เป็น double ได้นะครับเป็นซิงเกิลก็ได้นะครับผม เช็ดหน่อยนะครับทำความสะอาดนะครับ ปืนเป็นสีบลอนด์เงินนะครับไม่ใช่เงินบลอนด์เงิน นะครับผมไม่ใช่ silver นะ สีบลอนด์เงินนะครับมันก็จะไม่ได้เงาจ๋าขนาดนั้น นะฮะ เราก็ผ้าเช็ดนะครับ ทำความสะอาด กันนะฮะ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับไหนเช็คดิโอ้น้ำมันยังอยู่ นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเอาผ้าล้วงมาหน่อย นะ แล้วเวลาล้างก็ล้างให้เกลี้ยงนะครับไม่ใช่ว่า ฉีดแค่ขอไปทีนะครับล้างก็ล้างให้เกลี้ยงนะครับเพราะเขม่าพวกนี้มีโอกาสทำให้ปืนท่านติดขัดได้ นะครับผม ต่อไปก็ magazine ครับ magazine ก็ง่ายๆเลยนะครับท่านใดมีเจ้าตัวน้ำยากันสมิธอยู่ก็สามารถที่จะชโลมเพื่อกันสนิมได้นะครับแต่เจ้า magazine เนี้ยผมลงน้ำยากันสนิมไปแล้วนะครับชั้นหนึ่ง นะครับเพราะว่ามาเดิมเนี่ยมันเป็น สนิมมาเลยนะครับแบบแดงเถือกเลยนะครับแดงแบบแดงเถือกเลยนะครับผมก็ลงน้ำยากันสนิมไปแล้วนะครับก็คือ ไม่ ไม่ได้กัดเปิดผิวแต่ว่าผิวเขาเป็นแค่สนิมชั้นนอกนะครับก็โชคดีที่มันไม่ได้กินเนื้อก็ใช้วิธีการเอาเจ้าตัวแปรงขัดนะครับแปรงขัดนะครับผิวออกแล้วก็ ขัดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ล้างด้วยซิลิโคนนะครับซิลิโคนล้างด้วยรอนสันนะครับล้างเสร็จปุ๊บผมก็ทำการ ลงน้ำยาเคลือบนะครับแต่นี้ ผมมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวจะทาน้ำยากันสมิธไปหน่อยนะครับ ทาแมกกาซีนไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวมันจะเป็นอะไรนะเพราะว่ามันเป็นสารกันสนิมอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ดีเลยนะฮะ ส่วนด้านในก็ใช้เป็นซิลิโคนล้างก็ได้ครับ เพราะว่าหลักๆแล้วถ้าจะถอดมาล้างเลยก็ได้ เพราะตอนนี้ข้างในไม่มีสนิมนะจ๊ะเพราะว่าผมแกะเช็คสปริงแล้วโชคดีครับไม่มีสนิมเพราะถ้ามีสนิมนี่ก็ ล้างกันตาเหลือกนะครับ นะ อันไหนๆก็ลงไปแล้วตัวนั้นก็ลงเหมือนกันนะครับ ถ้าตัวไหนมันไม่มีสนิมเนี่ยผมก็จะไม่ทาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้ขัดเปิดผิวเขานะครับแต่ถ้าเราถูไปแล้วเนี่ยด้วยแปรงทองเหลืองอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเปิดผิวชั้นเนื้อของเขานะครับถ้าเราไม่ทาเนี่ยสนิมมาไวมากนะครับสนิมมาไวมากบอกตรงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงน้ำมันเคลือบกันสนิมเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้ไวกว่าปกตินะครับหรือถ้าตัวไหนมันไม่ได้เป็นสนิมมาเนี่ยผมก็จะไม่ขัดเปิดผิวเนาะก็จะไม่ต้องลงน้ำยาเยอะนะครับใช้แค่ซิลิโคนล้างเช็ดมันก็ออกแล้วแต่ถ้ามันเริ่มมีแดงๆเนี่ยผมก็ใช้แปรงขัดก่อนนะครับแดงเหลืองลูบๆไม่ได้ขัดแรงนะลูบๆให้มันแดงๆออกนะครับลูบๆเบาๆเงี้ยนะครับพอดูแล้วว่ามันไม่กัดถึงผิวนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ก็เปิดผิวเข้าไปแล้วเราก็ต้องลงน้ำยาเคลือบกันสนิมอีกทีหนึ่ง นะครับการเกิดสนิมที่มันไม่ควรจะเป็นนะพูดตรงๆอ่ะนะฮะ ประมาณนี้ นะครับผมก็ ไปดูการทดสอบยิงกันดีกว่า โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัวแบงก์กันนะครับ CZ75 นะครับ B นะผมจะทดสอบยิงด้วยลูก ปอกเงินนะครับโอคุซาน นะ มันเป็น double ได้นะครับ ผมขอลองคืนนกก่อนตัวนี้ผมยังไม่เคยลองคืนนกนะครับ นะ ปึ๊บ โอเครู้วิธีแล้วนะครับ แต่ก็แอบอันตรายอยู่ดีนะ ตัวนี้ผมแนะนำให้ขึ้นนกก่อนนะครับเพราะว่านกเขาหนักมากนะครับผมขออนุญาตยิงไปฝั่งนี้นะฮะ พอดีแสงมันใกล้หมดแล้วนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าสไลด์เขาหนักมากจริง อ่ะนะครับ นะแต่ผมขออนุญาตลองเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่ลองคืนนกเพราะว่าถ้าคืนนกเนี่ยผมกลัวมันลั่นนะครับเพราะลูกปอกเงินเนี่ยตูดเขาค่อนข้างบางนะครับมาโอกาสลั่นง่ายมากนะฮะเดี๋ยวมือจะแหกเอานะครับ <laughs> นะไม่คุ้มกับมือแหกครับผมอ่ะเทสด้วยจำนวน2นัดนะครับ ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหา นะครับ ที่ผมไม่กล้าลองเนี่ยเพราะว่าปลอกเงินเนี่ยลูกเขาตูดเขาค่อนข้างจะ sensitive นะครับเพราะตูดเขาค่อนข้างบางนะครับบางทีอาจจะ พอคืนนกปุ๊บแค่ไอตัวเข็มตีเนี่ย มันผมกลัวมันลั่นนะครับแต่ถ้าเป็นลูกทองเนี่ยผมค่อนข้างไว้ใจ เพราะว่าตูดเขาค่อนข้างหนาแล้วก็ safety ค่อนข้างดีกว่านะครับลูกปลอกเงินนี่ผมไม่เสี่ยงเลยนะฮะ <laughs> นะครับโอเคยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมอันดับแรกนะครับเราแม็กออกก่อน นะครับเอาแม็กออกแล้วนะครับผม อ่ะดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับใครที่เล่น CZ แล้วมือใหญ่ๆเนี่ยแล้วลื่นน้ำมันมากเลยนะครับเนี่ย นะมืออ่ะแนะนำขึ้นนก แล้วขึ้นสไลด์นะครับ แม่งเลยลื่นนะครับ คือ ขึ้นสไลด์ยากเพราะว่าตัวตำแหน่งจับเขาค่อนข้างเล็กนะครับเนี่ยเล็กประมาณนี้เองนะฮะ เนี่ย คือถ้าขึ้นสไลด์ไว้เนี่ยผมว่าง่ายแต่ถ้า ไอ้ขึ้นนกนะครับแต่ถ้าเนี่ยดึงทางนี้เลยเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ ยากอยู่นะครับผมนะประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะฮะแนะนำว่าให้เป็นกดลิงก์ไลน์ลิงก์เพจ add มานะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับขอบคุณครับ